ค่ะเนี่ยเริ่มเหลืองแล้วขอปิดแก๊สก่อนเนาะ โอเค แล้วก็ เอาขึ้นให้สะเด็ดน้ำมันนะคะนี่อ่ะสวัสดีค่ะ วันนี้หนูอลิชาจะมาทำอะไรคะ คุณจะทำอะไรคะวันนี้
อืม
ไข่อะไรคะ
ขนม ไข่ ไข่เต่า
เฮ้ย ไม่ใช่ ขนมไข่อะไร
ไข่นกกระทา
อ่า ขนมไข่นกกระทาค่ะ นางอยากกินมาก เด็กคนนี้ชอบขนมไทยมากเลย โอเค เดี๋ยวมาเริ่มทำกันเลยเนาะ ส่วนผสมมีอะไรบ้างเอ่ย ไปดูกันค่ะ
อันนี้คือคือเกลือ วิธีทำไข่นกกระทาก็คือใช้เกลือ น้ำกะทิน้ำตาลแป้งมัน แล้วก็
มัน
มันหวาน
หวาน โอเค ทำไงก่อนคะ วันนี้อลิชาจะมาสอนทำขนมไข่นกกระทาค่ะ โอเค มีมันหวาน หัวนี้ประมาณครึ่งกิโล หรือว่า อ่า ห้าร้อย ครึ่งกิโล อันนี้ประมาณห้าร้อยหกสิบกรัม ปอกเปลือกก่อนเนาะใช่ไหมคะ อ่า มันหวาน นี่ปอกเปลือกก่อนนะ แล้วก็ อ่า ปอกเปลือกก่อน สูตรนี้คุณเอาไปทำขายได้เลยนะคะคุณ โอเคไหมคะ นี่ ปอกเปลือกก่อนนะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาไปนึ่งนะคะ ปลอก ปอกเปลือก
เอาไปนึ่งจนกว่ามันจะนิ่ม
มันจะสุกนิ่มใช่ไหมลูก โอเค เออ หั่นขนาดไหนดี เนี่ยหั่นนะ หั่นเป็นชิ้นแบบ ประมาณนี้นะคะ เอาแบบว่าไม่ใหญ่แล้วก็ไม่เล็กมาก เวลานึ่งก็ได้สุกเร็วเนาะ อ้าว ประมาณนี้ค่ะ ประมาณ สองสาม นิ้ว เออ เสร็จแล้ว อุ้ยแม่ร่วง เสร็จแล้วเราแช่ในน้ำเกลือ อุ้ย <laughs> หลุดมือ แช่ในน้ำเกลือ ใส่น้ำ ใส่เกลือด้วยใช่ไหมคะคุณ ใส่เกลือเยอะไหม ประมาณหยิบมือค่ะ ครึ่งช้อนชาอะไรประมาณนี้เนาะ เพื่อให้ไม่ ไม่ให้มันดำ เออ เดี๋ยวเราจะรีบเอาไปนึ่ง อ่า เสร็จแล้ว เอ๊ะ ทำไมมันลื่นจังเลยคุณ อ่า เวลาจับระวัง อ่า นี่นะคะ โอเค ได้แล้ว เราได้มันที่เราหั่นเสร็จแล้วนะคะ เนี่ย เดี๋ยวเราจะไปนึ่งนะ เราตั้งน้ำร้อนรอไว้แล้ว โอเค มา ตามมาค่ะคุณ เดือดแล้วค่ะ นึ่งกี่นาทีคะคุณ นึ่งจนกว่ามันจะสุกเนาะ แล้วรู้ได้ไงว่ามันจะสุกอ่ะ
เวลามันเริ่มจะนิ่ม
ฮะ
เวลามันเริ่มจะนิ่ม
มันเริ่มจะสุกนิ่มแล้วก็มันมันจะเป็นสีใสๆ มีสีใสขึ้นเนี่ยโอเค
ใช้ตะเกียบลองดูว่ามันนิ่มหรือเปล่า
โอเค ประมาณสักยี่สิบนาทีค่ะ น่าจะใช้ได้แล้วเนาะ โอเค เดี๋ยวมาดูกันนะคะ อ้าว มันที่เรานึ่งไว้ก็เสร็จแล้วนะคะ อันนี้เป็นมันหวานนะ สีอาจจะดูไม่หวาน แต่หวานแน่นอนค่ะ โอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวเรารอให้มันนึ่งสุกเนี่ย เย็นตัวสักนิดนึง แล้วเดี๋ยวเราจะไปนวดกับแป้งนะคะ กับส่วนผสมอื่นๆด้วยนะ ไปกันค่ะ
อันนี้คือเอ่อ
อันนี้คืออะไรคะ
อันนี้คือมันหวานนึ่งแล้ว
มันหวานนึ่งแล้ว ทำไมเราถึงนึ่ง ทำไมเราถึงไม่ต้มคะคุณ
นึ่งทำให้มันนิ่มๆแล้วแล้วไม่ต้องต้มก็ได้ต้มก็ได้หรือไม่ต้มก็ได้แต่ว่าเราไม่ต้มเพราะว่า มันจะมีน้ำเยอะอยู่ดี
เก่งมากค่ะ เราเลือกที่จะนึ่งเพราะว่าเราไม่อยากให้มันมีความชื้นเยอะนะคะ การต้มก็ก็ได้เหมือนกัน แต่ต้องรอให้มันสะเด็ดน้ำแบบสักพักหนึ่งเลยกว่าจะมาใช้ได้นะมันอาจจะเหลวไปแล้วส่วนผสมอาจจะเพี้ยนไปนะคะ โอเค เราใช้อะไรบดมันคะคุณ ใช้ส้อมก็ได้
อะไรแข็งแข็ง
นะ อันนี้ก็ได้ มามี่ถนัดแบบนี้ เนี่ยจิ้มไปมามี่ถนัดแบบนี้
ฉันไม่ถนัดกับอันนั้น
เออ โอเค บางคนก็อาจจะใช้ส้อมหรือว่าใช้วัสดุอะไรแข็งๆนะคะ ไอ้อะไรที่เรามีในครัวนะคะ เก็บมาใช้ให้หมดเลยเนาะ อะไรที่มันแข็งๆเนาะ อย่างบ้านเรามีอะไรอีก มีอันนี้ด้วย เป็นไม้นะคะ เราก็บดบดบดให้มันละเอียด อ๋อ คุณอยากทำโอเคเลย อ่า แล้วก็ บดให้มันละเอียดนะคะ พอมันละเอียดแล้วเนี่ย มันจะร้อนหน่อยนะ อ่า เดี๋ยว พอมันละเอียดแล้วเราก็ค่อยใส่ส่วนผสมอื่นๆตามนะคะ โอเค อ่ะ จะได้กินไหมคะวันนี้ วันนี้ได้กินไหมคะ หรือกินพรุ่งนี้คะ
อืม กินวันนี้
<laughs> โอ้แม่ครัวหัวป่า ดูท่าบดมัน อ่ะ คุณบด มือหนึ่งจับอ่างไว้ด้วยค่ะคุณ โอเคค่ะ
ปวด
โอ
ปวด
เค บด บด
บดจนกว่ามันจะนิ่มๆ
บดจนกว่ามันจะละเอียดใช่ไหมคะ เสร็จแล้วเราจะทำยังไงต่อคะบดเสร็จแล้ว
ก็ใส่ อันนี้เลย
ใส่ส่วนผสมแล้วคะ มีอะไรมีแป้งมันนะคะ สองร้อยห้าสิบกรัม
มีแป้ง มีแป้งมัน
แล้วก็อ่ะคุณ
แล้วก็ มีมีเกลือ
เกลือเท่าไหร่คะ หนึ่งอะไรคะ หนึ่งช้อนชา
ช้อนตัว
หนึ่งช้อนชา แล้วก็มีน้ำตาล
หนึ่งช้อน
หนึ่งร้อยแปดสิบกรัม แล้วก็มีกะทินะคะ เอ่อ กะทิเท่าไหร่ลูก แปดสิบกรัม แต่ เอ่อ ถ้าจะเพิ่มมากน้อยกว่านั้นก็ได้ขึ้นอยู่กับ ความเหนียวนุ่มของแป้งของเรานะคะ ถ้ามันเหนียวไปนิดนึง เราก็เพิ่มกะทิไปนิดนึงก็ได้ค่ะ อ้าว จะได้กินไหมคะคุณวันนี้ ดิฉันรอกินวันนี้นะคะคุณ
ทำอยู่ทำอยู่
ทำอยู่เหรอคะ
เรา จะได้ไม่มีแล้วไม่มีก้อนใหญ่ๆ
อ๋อ ให้บดมันจนละเอียดเลยใช่ไหมคะ ไม่ให้มันเป็นก้อนใช่ไหม ละเอียดแล้วจะเป็นอย่างนี้นะคะ ละเอียดเลยนี่นะ แล้วก็จะไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่แล้ว เราใส่น้ำตาลก่อนได้ไหมคะ น้ำตาลจะได้ละลายก่อนดีไหม โอเค อ่ะ
ก็ใส่น้ำตาล
ใส่น้ำตาล โอเค โอเค อ่ะ คนค่ะ อ่ะ นางอยากทำเองวันนี้ บ่นอยากกินหลายวันแล้ว เด็กอะไรชอบกินไข่นกกระทา ไปกินมาจากไหนคะคุณ ดิฉันไม่เคยซื้อให้คุณกินนะ
ที่โรงเรียน
ที่โรงเรียน แถวหน้าโรงเรียนมีขายเยอะเลยใช่ไหม โอเค ใส่แป้งได้เลยไหมคะ อ่ะ อ่ะหยิบใส่แป้งไป
มีตรงขอบนิดเดียว
มีขอบนิดนึงโอเค พอเดี๋ยวเรานวดนวดเดี๋ยวมันก็ละเอียดเองอะลูก มันก็จะละลายเอง โอเค โอเค เดี๋ยวเราจะคนน้ำตาลกับ มันบดให้มันละลาย ให้น้ำตาลละลายนิดนึงนะคะ
ใส่เกลือ
เดี๋ยวเราก็ใส่อะไรคะคุณใส่เกลือ
เกลือ
โอเค
เกลือนิดนึง
เกลือนิดนึง เกลือหนึ่งช้อนชานะคะ เอาเกลือติดช้อน อ่าไม่ใช่ค่ะคุณไม่ใช่ถ้วยนี้ <laughs> ถ้วยนี้ค่ะคุณ อ่า ใส่ค่ะ เกลือหนึ่งช้อนชานะคะ ทำขนมหวานต้องใส่เกลือด้วยใช่ไหมลูก ทำขนม เกลือจะไปตัดกับน้ำตาลให้เพิ่มรสชาติอร่อยมากยิ่งขึ้นเนาะ อ้าว โอเค ต่อด้วยอะไรคะคุณ
แป้ง
แป้ง โอเคค่ะ ใส่เลยค่ะคุณ เบาๆค่ะ ต่ำๆปุ๊บ โอเค เสร็จแล้ว เสร็จแล้วก็นวดนะคะ ค่อยๆ ค่อยๆก่อนละกันเนาะ พอดีถุงมือที่บ้านเราถุงมือทำอาหารหมดพอดีเลย เดี๋ยวเราจะค่อยๆคน ให้ส่วนผสมเข้ากันนิดนึง แล้วเดี๋ยว มามี่จะนวดนะลูกนะ มี่จะนวดกับมือนะคะ โอเค
เมื่อคนเสร็จก็ใส่น้ำกะทิ
อ่ะ เดี๋ยวค่ะ เราต้องนวดก่อนให้มันเข้ากันก่อนค่อยใส่ นี่ล้างมือก่อนนะคะ อ่า โอเค มา ดิฉันจะนวดแล้วค่ะคุณ อุ๊บ หลุดเฉยเลย อ่า เดี๋ยวเราจะนวดนะคะ นวดให้ แป้งมันกับมันเข้ากัน คุณอยากนวดเหรอคะ
น้ำมันแล้ว
โอเค คุณไปเช็ดมือให้แห้งก่อนนะคะ อยากนวด อยากทำเอง อ้าว โอเค เช็ดมือแห้งแล้วใช่ไหมคะ อ่ะ นวดค่ะ เดี๋ยวมามี่ค่อยหาเก้าอี้ มารองเท้าให้ลูกเนาะ ลูกจะได้สูงขึ้นหน่อยนึง โอเคไหมคะคุณ นวดไปถึงไหนแล้วคะ โถ ออกแรงนวดนวด โอเคไหม ให้มามี่นวดต่อใช่ไหม โอเค ไปล้างมือเลยนะคะ อ่า เดี๋ยวมามี่นวดต่อเอง นวดจนแป้งมัน อ่า เนียนนุ่มเข้ากันนะคะ นะ แล้วก็ นวดจนแบบ อ่า เราจะรู้เองอะค่ะว่ามันจะ มันเข้ากันหรือยังนะคะ เนื้อแป้งมันจะเนียนนุ่มเลยนะ เสร็จแล้ว เราก็ค่อยใส่น้ำกะทิที่หลังนะคะ แล้วก็นวดให้เนียนอีกครั้งหนึ่ง แล้วเราก็นวด บางคนตื่นเต้นมาก ทำครั้งแรกเหรอคะคุณ คุณทำขนมไข่นกกระทาครั้งแรกเหรอคะ
ครั้งแรก
เหรอคะ เก่งนะคะเนี่ย รู้จักอยากทำขนม อ่ะ อ่ะ นวดค่ะ นวด นวดไปได้สักพักเนี่ยมันจะเริ่มแห้งแล้วนะคะเนี่ย อ่ะ แป้งเริ่มเกาะกันเป็นก้อนแล้วก็แห้งนิดนึง โอเค เราทำไงต่อคะคุณ
นะใส่น้ำกะทิ
ใส่อะไรคะ ใส่น้ำกะทิค่ะ น้ำกะทิ แปดสิบ กรัมนะคะ ค่อยๆเทไม่ต้องใส่หมดนะคะ อ่า ค่อยๆเทค่ะ เทครึ่งหนึ่งก่อนค่ะ ครึ่งหนึ่ง โอเคค่ะ นวดก่อนนะคะ อ่า นวดให้มันเข้ากัน
มันจะ เวลาเอาออกมาจากถ้วยมันก็จะได้แบบนี้
แป้งนุ่มไหมคะ เริ่มไม่ติดมือแล้วใช่ไหมคะ
แป้งนุ่ม แป้งนุ่มแล้วเริ่มไม่ติดมือปั้นบนเขียงปั้นบนถ้วยใหญ่ๆปั้นบนโต๊ะก็ได้
โอเค ปั้นได้ยังเนี่ย
ได้แล้วปั้นได้แล้ว
ปั้นได้แล้วเหรอ ไหนดูซิ
ปั้นก็ได้ปั้น เวลา ปั้นอยู่ใช่ไหมเฮปั้นปั้นเป็นวงกลมดูว่าปั้นได้หรือยังถ้าปั้นได้แล้วก็ปั้นเลย
ปั้นได้แล้วก็ปั้นเลย ปั้นขนาดไหนคะ เออ มันไม่ติดมือแล้วนะ
ปั้นขนาดเหรียญสิบ
เนี่ยเมื่อกี้มันติดมือเยอะเลย
สิบ
แต่ตอนนี้ไม่ติดมือแล้ว
ปั้นขนาดเหรียญสิบก็ได้ ด้วย
โอ้ ของคุณน่าจะเป็นเหรียญสิบห้าแล้วค่ะ ของดิฉันน่ะเหรียญสิบ โอเค แล้วก็ปั้น เดี๋ยวเราปั้นเป็นลูกเป็นลูกไว้นะคะ ประมาณสักเท่าลูกอะไรอ่ะ อ่า เท่าเหรียญสิบเหรียญห้าแล้วแต่นะคะ ขนาด เนี่ย แล้วแต่ อ้าว พื้นนี้เราทำความสะอาดแล้วนะคะ เป็นพื้นที่เราใช้ทำ อาหารอยู่แล้วนะ นี่ โอเค ปั้นเป็นก้อนกลมๆไว้นะคะ เสร็จแล้วเนี่ย ไหนขอดูหน่อยนะคะคุณ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะหาจานมาใส่นะ เดี๋ยวเราปั้นเป็นก้อนกลมๆจนหมดแล้ว เดี๋ยวเราก็จะเอาไปทอดกันนะคะ ปั้น
อันนี้ได้เท่านี้แล้วนะ
ปั้นได้เยอะแล้วค่ะ ขยันจังเลยค่ะคุณ กลม
มันได้เยอะแล้ว
บางลูกก็กลม บางลูกก็เป็นลูกข่างนะคะ ว้าว กินหมดไหมคะเนี่ย หนึ่งวัน
มันจะเลยครึ่งจานอยู่แล้ว
หรอ มันจะเต็มจานอยู่แล้ว นี่คุณทำไว้กินกี่วันคะ
กี่วันก็ได้
กี่วันก็ได้เหรอ
ทำไปโรงเรียนพรุ่งนี้ก็
เอาไปโรงเรียนด้วย โอเค ซื้อเขากินง่ายกว่าไหม ไม่ ใช่ไหม ทำเองดีกว่าใช่ไหม โอเค เดี๋ยวเราปั้นปั้นไว้นะคะแล้วก็
ตรง ครึ่งหนึ่ง เอา
เดี๋ยว
เอาเอาเรียงตรงนี้ได้ไหม
ได้ค่ะ อ่า คุณ โอเค รีบๆปั้นเนาะ เพราะว่าแป้งมันเริ่มแห้งแล้ว นะ อ่าโอเค อ่ะ ปั้นเสร็จยังคะคุณ
ปั้นเสร็จแล้วค่ะ
ปั้นเสร็จแล้ว เย้ ดูซิได้ตั้งเยอะเลยนี่ เห็นไหมคะ
เสร็จแล้วก็จะเอาไปทอดเลย
เอาไปทอดเลยเหรอคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราเอาไปทอดเลยนะ ไปไปดูกัน ใส่ไข่นกกระทาลงไปทอดเลยนะ แล้วก็
เวลาเวลามันใกล้จะสุกมันก็จะลอยขึ้นมาจากน้ำมัน
อ๋อโอเค เชฟเชฟอลิชาบอกว่าเวลาที่มันจะสุกมันจะลอยขึ้นมานะคะ ก็เราก็ค่อยๆคนไม่ให้เขาติดก้นกระทะนิดนึง ไม่ต้องคนเยอะค่อยๆคนนิดนึง แล้วก็ ถ้าเราอ่าสักพักหนึ่งนะคะ เดี๋ยวพออ่า อะไรนะ ตัวแป้งเนี่ยเริ่มเฟิร์มเริ่มไม่ติดกระทะเนี่ย เราก็หมั่นคนได้ ยิ่งคนเขาก็จะยิ่งพองตัวมากขึ้นนะคะ โอเค ก็ใช้น้ำมันร้อนไฟกลางค่อนแรงนิดนึง ไฟกลางนะคะ ค่อนแรงนิดนึง คอยระวังนะ เพราะถ้าอ่อนไปเดี๋ยวมันก็จะอมน้ำมันแรงมากไปเดี๋ยวก็จะไหม้นะคะเนี่ยหมั่นคน เริ่มนี่แหละ เพราะถ้าไม่คนเนี่ยเขาจะสุกเป็น อ่าแค่ด้านเดียว ถ้าเราหมั่นคนจะได้สุกทั่วถึงทั้งลูกเนาะ สีก็จะสวยด้วย เราก็มีตะกร้อทอดนะ แต่มันอันเล็ก <laughs> เนี่ยเราก็ เนี่ยค่ะทำอย่างเงี้ยเหมือนที่เขาทำขายอะ เนาะ อ่าแล้วมันก็จะลอยขึ้นมาด้วย แล้วลูกอ่าไข่นกกระทามันก็จะขยายตัวมากขึ้นด้วยนี่ นะคะ เราก็จะคนไปเรื่อยๆ เพื่อมันจะได้ไม่แบบสุกแค่ด้านเดียวเนาะ หอมจังเลย น่าทานมากเลยค่ะคุณ ใช้เวลานิดนึงนะคะในการทอดนะ ใจเย็นๆ อาหารไทยต้องใจเย็นๆนะคะ แอว เห็นไหมคะ เริ่มเป็นสีอ่าเหลืองทองแล้ว มันจะต้องกรอบ กรอบนอกนุ่มในเนาะ แล้วก็รสหวานหอม
นี่จะเคยให้ชากินด้วย
เหรอ นี่จ๋าเคยเอาให้กินเหรอเอ้ยนี่จ๋านี่นะ สรรหาขนมให้กินจังเลย นี่ค่ะ เห็นไหม สีสวยเลย ว้าว เสร็จแล้วก็ เอาขึ้นให้สะเด็ดน้ำมันนะคะ นี่ เรามีที่ ใส่ ให้สะเด็ดน้ำมันแล้วก็ใส่อย่างนี้เลยนะ นี่เรามีกระดาษรองด้วย โอเค อุ้ยน่าทานมากเลยค่ะคุณ มันเหมือนที่เขาทำขายเลยค่ะ <laughs> ไหนให้เพื่อนๆดูหน่อยซิว่าทำออกมาเป็นเลย นี่เห็นไหมคะนี่ ออกมาแล้วหน้าตาเป็นอย่างนี้น่าทานมากเลยอ่ะ ดูสิ
อันที่ไม่สุกหน้าตาเป็นแบบนี้
ไหน อันที่ไม่สุก
เอามาลองดูกันว่ามันสีไหน
เหรอ อ่า อลิลิชาบอกว่าอันที่ไม่สุกเป็นอย่างนี้ อันที่สุกแล้วเป็นอย่างนี้ นี่ เห็นไหมคะ โอเค เดี๋ยวเราจะพักให้เขาเย็นแล้วก็สะเด็ดน้ำมันนิดนึงนะคะ สีสวยมากเลย แล้วก็เดี๋ยวเรามาจัดใส่จานทานกันนะ ไปค่ะ
ชาจะลองไข่นกกระทาอันนี้
ไหนคะ ลองชิม เถิบหน่อย
อร่อยมาก
อร่อยเหรอ นี่นะคะ ไข่นกกระทาของเราเสร็จแล้วนะ ฝีมือหนูอลิชากับมามี่ โอเค ชิมกัน ชิมดู ขอชิมหน่อยนะคะคุณ
ชิมแล้ว
คุณชิมไปกี่ลูกแล้วคะ
สอง
<laughs> โอเค ชิมหน่อย ยังอุ่นๆอยู่นะคะเนี่ย นะ เดี๋ยวให้ดู เนี่ยค่ะ เนื้อนุ่ม เนาะ เนี่ยกรอบ อุ้ยควันยังขึ้นอยู่เลย กรอบนอกนุ่มใน กลวงกลวง อืม อร่อยค่ะคุณ หอม หวานนิดนึง กรอบนอกนุ่มใน รสหวานเนี่ย เดาว่าน่าจะมาจากมันนะ ไม่ใช่น้ำตาล <laughs> เดาเอา โอเค อร่อยไหมคะคุณ อันนี้เป็นมื้อเย็นคุณเหรอคะ หรือเป็น snack
ใช่ไหม
อืม อร่อยคุณคะเนี่ย เนื้อนุ่มควันขึ้นอยู่เลยอ่ะ
จะไว้กินตอนอื่นด้วย
อืม
จะไว้กินตอนอื่นด้วย
อร่อย เอาไว้กินตอนอื่นด้วย อืม เอาไปโรงเรียนด้วยไหมคะ อืม จะเอาไปโรงเรียนด้วย นางชอบมาก อืม ไม่เคยคิดเลยนะว่าจะได้มาทำขนม ไข่นกกระทากินเอง พอลูกสาวแท้ๆเลย ปกติ ซื้อกินเนาะ ง่ายดี เร็วด้วย อืม อืม วันนี้ขอบคุณมากนะคะที่รับชมนะ แล้วก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชม Anchalee's Thai Kitchen นะคะ เดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่คราวหน้า วันนี้ขอบคุณแขกรับเชิญนะคะ คุณหนูอลิชา มาวุ่นวายใน Anchalee Kitchen วันนี้ โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวจะแจกสูตรไว้ให้นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะยัง มาสวัสดีค่ะด้วยเลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น่ารักจังเลย ลูกสาวใครเนี่ย ลูกสาวใคร ชอบทำอะไรคะ <laughs> ทำอะไรคะคุณ
เอาไข่นกกระทาใส่ถ้วย
จัดใส่ถ้วยให้สวยงามเหรอลูก อ่ะบ๊ายบายหน่อย
บ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะทำไง
ขอบคุณค่ะ